สวัสดีครับผมอยู่กับพี่ทิวดั้มซิ่งนะครับ ก็ ก่อนพักเที่ยงนะฮะ มาแล้วครับฮีโน่สีแดงครับ เครื่องร้อยเจ็ดห้านะครับเกียร์อิซูซุนะครับ ก่อนพักเที่ยงนะฮะ เมื่อกี้นี่บีบแต่ลั่นเลยนะครับถ่ายไม่ได้นะฮะ รถหล่อนะครับหมวกแก๊ปนะครับ กระจกนาซาเยอะพอสมควรครับเว้ย แนวใด มุมด้านล่างกันบ้างครับเมื่อกี้ก็นั่งอยู่ด้านบนครับ คลิปที่แล้วก็เราก็นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ คลิปนี้เรามาดูข้างล่างบ้างครับร้อนครับไม่ใช่อะไรหรอก แดดร้อนครับ มาแล้ว เราก็จะหามุมถ่ายร่มๆครับ อ๋อลั่นนะลั่นลั่น โอ้ย <laughs> ครับเดี๋ยวเรา โอ้โหแต่อยู่ตรงนี้ครับแต่อยู่ตรงนี้นะ ปากเดียวครับ ครับ เอาอีกเอาอีก ครับ อ้าวพอเรามายืนอยู่ ข้างหน้าไม่บีบแล้ว
จอดท่าเด้อ บ่บ่ได้จอดท่า
<laughs> ข้ามไปเบิ่งเนี่ย
อันเรียบร้อยอยู่บนนะครับคุณบงบ่
ครับครับ บอกเพื่อนหน่อยแจกทีมงานเลยเด้อ
ครับ ฮะ
บอกเพื่อนแจกทีมงานเลยเด้อครับ ครับผม
ให้เจ้าให้ในหน้ากัน
ครับ
เจ้าจะเข้าน้ำกัน
ครับครับ
เข้าไปเลยโอเค ครับ
เบิ้ลไหนฟังหน่อย โอ้อยากลั่นครับอยากลั่น ลั่นครับลั่น เดี๋ยวน้ำมันหมดครับเอาแค่นี้พอครับ
มันบ่แป้นบนใหญ่คน
โอ้แซ่บแก้วหูเลย อืม ลั่นครับลั่น เป็นหัวตอนเดียวครับ <coughs> ตอนตอนเดียวก็ลั่นได้นะ เครื่องร้อยเจ็ดห้าเกียร์เอ่ออีซูครับ ครับ เดี๋ยวเราไปเอ่อทานข้าวกันครับ เที่ยวนี้ค่อย เดี๋ยวเรา เดินตามดูครับบังฝุ่นก็จะพังแล้วนี่ ต้องทำใหม่แล้วเนี่ยบังฝุ่นไม่ค่อยสวยครับ เดี๋ยวเราดูคันต่อไปก่อนครับ เดี๋ยวเราดูฮีโน่ก่อนนะครับ ฮีโน่ถอยมาครับ เอฟ ซี เก้า เจ Dominator หรือเปล่าครับคันนี้ น่าจะ Dominator ครับ เอ้ยเอ้ยมอไซค์นะ โอ้ เกือบแล้ว เกือบโซนมอไซค์นะครับเมื่อกี้ อาจจะพูดไทยผสมอีสานบ้างครับ เอฟ ซี เก้า เจ นะครับ จริงๆด้วยครับ Dominator ครับ Dominator ครับ คันนี้ครับ ที่จริงก็ไม่กล้าหรอกครับ แต่เป็น Dominator ครับ Dominator ครับ คันนี้ครับ น่าจะรุ่นแรกก่อนจะเป็นเอ่อหน้าแบบเอ่อตัวใหม่ครับ นี่น่าจะ Dominator ตัวแรกครับ เอฟ ซี เก้า เจ ครับ เครื่อง สองร้อยสิบ แน่นอนครับ คันนี้ครับ เจ โอ เจ โอ แปด หรือเปล่าหรือ เฮ้ย คันนี้เครื่อง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครับ ขออภัยครับ คันนี้เครื่อง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครับ ลืมลืมลืมวันนั้นเอ่อ คนขับคันสีแดงบอกอยู่ครับว่าเครื่อง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครับ คันนี้ลืมลืมขออภัยด้วยครับ <coughs> Dominator หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครับ คันนี้ครับ เดี๋ยวเรารอคนขับแมคโครนะครับ เต็มคันนี้ก็จะไปที่เทแล้วครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยครับมุมนี้ครับ <coughs> โอ้ ฝุ่นครับ จอดรอครับ จอดรอ ฮีโน่คันนั้นจอดรอครับ เต็มแล้วครับ ออกแล้วคันนี้เดิมๆครับ เดิมๆ มาครับ มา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  ครับ เดี๋ยวเราไปนั่งฮีโน่กันครับ เดี๋ยวเราไปนั่งท่อลั่นกันครับ อ่า มีบีบแตรทักทายกันด้วยนะครับ ทีมงานนี้ครับ บีบแตรทุกคันนะครับ ทีมงานนี้
เหยียบไปเลย
<laughs> คนขับแมคโครบอกเหยียบไปเลยครับ ครับ
รับไปหยังอันนี้ก็ได้
<laughs>
มันหอม รายการจอรายการรายการ
อ่า
มาก็มีเอ็มร้อยมา
นี่ว่าซื้อเนาะ
โอ้แบบนี้ไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้กินเอ็มร้อยนำนี่
เดี๋ยว
เอา กาวเอ็มร้อยอุ้ยลุงไผ่ว่า
อัดสามครับวัยรุ่นอัดสามครับนี่
สู้แต่ลาย เดี๋ยวเดี๋ยว
คันนี้มีแต่วัยรุ่นครับ
อืมแต่ถ้าไม่เอานั่นก็โม่แต่ทำมา จับมันไปคนเดียว
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูที่เทกันด้วยครับ
ครับบุกเก็บนี่
โอ้ยังอยู่หนึ่งสองเลย ยังแรงอยู่
คันนี้เป็นฮีโน่แต่ก็จริงครับแต่เกียร์อีซูครับ
เกียร์ฮิโนะ
เอ้า เกียร์ฮีโน่ยังคือล่องลางวะ
แบบขึ้นเทิงก็มีฮิโน่ฮะ
อ๋อครับ เกียร์ฮีโน่ครับแปลกมากครับคันนี้ครับ
มันไผอยากกันฟ้าวกันไปตากเอาเด้อ
เรามาเรามา
หิวข้าวเลยจะกินข้าวเที่ยงล่ะ
โอ้โหโยกครับโยก
เราก็สิจอดได้หรอวะเรามากับนำดากกับตะดุยมา
ครับ
ตะดิ่งอยู่เนาะ
เดินทางไป เทแล้วก็ทานข้าวด้วยครับ
เอ้ยเพื่อนยังดูนี่
วาย
โอ้
บอกเป็นยังตรงนะ
ผู้เซ็ตนี่ดอก
<laughs>
มึงเบิ่งกันดูกูเรียนจากจากเดียวเบิ่งน้องอยู่นี่กี่ฝุ่น เปิดก็เปิดหลายอีกนะเดี๋ยวนี้
ลั่นครับลั่น
ยี่ยี่ลุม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 
ระวังหลุมด้วยนะครับ
เจ้าใส่เกียร์อะไรพี่ไปดิ
สาม
หมอไป
บาท
สามคานเนี่ย
อีลี่ไหนบาท
สามคานบริเหยียบ
เกียร์สามคาดบ่เหยียบ
สามคานบ่เหยียบ
บ้า
แบบคานไปนะ
อ่า
เอาคอยสิเห็นครับรถแต่บ่ได้เห็นคานเลย
อืมว่าอย่างนี้ล่ะ ข้ามาเป็นกระจุกเท่าแก่ฝั่งได้เยอะไม่โคกันเลย
เดี๋ยว
ฮะ
<laughs>
สีทรยศกันบ่ได้ดิ
แล้วเราเยอะละฟังเลยเลยเหรอ
อย่าเด้ออย่าเด้อ
หลุมหลุมหลายแห้งคือกล้าหลุดไปวะบ่ยันแหนบหักบ่
เดี๋ยวเป็นคนนี้ดูก่อนจะห้าแล้ว
<laughs>
จะห้าได้เนี่ย
ฮะ
จะห้าเลยเนี่ย
หมอดอก
จะแล้วแม่นวะ
โอ้ยเกียร์ห้ามากัน ก็อันนี้เลยเนาะ
เถียงกันแล้วครับ นั่งคันนี้ทีไรมีความสุขทุกทีนะครับ
โอ้คอยลืมเอาเหล้าข้างหน้าพี่
เอา
มันก็บ่ได้โบกแล้วแบบนี้ แป๊ดมึงนะไม่ได้ไม่ได้แป๊ดโดนเมื่อวานไม่ได้แป๊ดนะครับเมื่อวาน
ดูนะครับผมขับยังไม่ถึงสองร้อยเลยนะครับพี่น้อง
<laughs> น้ำมัน
น้ำมันนี่ครับบอกจากพันหนึ่งก็เป็นพันห้าก็พอครับ
น้ำมันน้ำมันเต็ม
เมื่อวานเนี่ยห้าร้อย
น้ำมัน ห้าร้อยมื้อนี้
มันนี่พัน เมื่อวานนี่เพียงตับเลยเมื่อวานนี่
ฮะ น้ำมันห้าร้อยเกียงตับมีพันหนึ่งสิเหลือบ่
เหลือขับได้สองมือแล้ว
บ่นึกว่าเป็นอันเบิดมือเดียว พันพันหนึ่งเบิดมือเดียว ลั่นครับลั่น
ลั่นตายหลายคาร์มิ่ง
เฮ้ยคอยมาจักกันเด้อคอยอยู่ป่าหมดตลอด
เมื่อหน่อเมื่อหน่อ
คอยอยู่ให้หน้าหมดได้ตลอด
แล้วพอเห็นกูโดดลงรถเดี๋ยวอ้าวบักนี้บอยเหยียบสกูมึงแนวไหนเออ
บางนี้ละขอบางนี้ละ
มึงแนวไหนอะแบบนี้
ลั่นครับลั่น
ช่ำนี้ก็ฮอตที่ห้าแล้ว
เอาท่านเขากับพวกเราเมียไปเมียมันเลยเนาะ
<laughs>
เมียคอยไปจอดอยู่ให้หน้ามุ่นเอง
นี่ <coughs> ได้จักเที่ยวแล้วมั้ย
เจ็ด
เจ็ด
พวกอะไรคือสูงเลยอาจารย์
เดี๋ยว เมียใครเมียมันเด้อจะบอกให้เด้อ
<laughs> เถียงกันแล้วบัดเมียไผเมียมัน
โอ้ยอยากกินอะไรไงจะเป็นเมียน้อยไปเนี่ย
<laughs>
นี่รถหนักหกสิบพอ
กูจะบอกฮอต
ประหยัดโพดหกสิบมันเนี่ย
กูจะห้าสิบ
ประหยัดน้ำมันไว้ก่อนวะ
อืม รถเจ้าของเนาะ
กูจะห้าสิบเขาก็เลยมาทำมาดอก
กันลองไปรถผู้อื่นบางแม่ก็พอบอกแปดสิบผู้นี่ รถผู้อื่นจะสิดอกโอ้รถเจ้าของจะสิดอก
เราจะอยู่จนถึงค่ำเลยนะ
แม่โคก็ได้เลี้ยงเครื่องพี่เอ้ยสาขนาด
น้ำมันกะสิเบิดแมคโครก็ได้
น้ำมันพันห้าไหม
สาวอะไรวะบ้านนี่มาเล่นสาวบ้าน
ฮะ บัวเห็นจักเดือนเลย
สาวอันโรงเรียนไอ้บ้านนั่นนะ
พี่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  เฮ้ยขับรถนะนะ
เอ้ย
โอ้ยคอยมามีปัญหาคอยมีตาทิพย์เอากระหมวกคือบังกระจกใช่ปะ
อ้าวกูตั้งเอาเหรอ
ตั้งครับเบียบได้วู้
อ๋อเมียใครเมียมันเด้อ
หางมาเลยรถค่อย
เออก็คือว่าล่ะเมียไผเมียมัน
บัวหางมัน เออ
หางมาเลยรถค่อย
ตัวจริงข้อน้ำเมียอยู่ได้นี่เห็นสิขึ้นมาอยู่ก็ดับซื้อ
อืมค่อยกันรวมทัวกับน้องเมียพี่อยู่ค่อยก็ได้
อำเภอบ้านดุงแปดกิโล
น่าแต่กูข้อตลอด
ว่าไหว
เอ้ากูเห็นอะไรนี่ขับรถ
บ่
เอ้า
ก็เพราะว่าเราถอยรถตรงแน่บนตรงแน่เรียบตายในโทรศัพท์
โย่ โย่เปิดให้เบิ่งก็ได้เดี๋ยวนี้ข้อหักแล้วนี่ดิสิ้นสุดเมื่อกี้นี่เจ็ดนาที
โอ้ย
ห้าห้าห้าสิบสองนาทีอยู่
ย่านบ่เชื่อบ่หรือจั่งใดนี่คือให้เบิ่งพร้อม
โอ้ย เห็นใจคนนั้นบ่มีคือเนี่ย
<laughs>
เห็นใจกันได้ไหม
เกรงใจคนบ่มีคู่แหน่บ่มีคือกันเด้
เออ เออ เห็นบอกให้ควายสองคนหมดเด้อคนบ่มีอ่ะเด้อเจ้าผู้เดียวเด้อ
<laughs>
กูไปฮอตมองกี่เข้ากูก็ไล่ดอกซะหมู่ก็ได้
เหยียบเลยได้ควาย
มา
จัดไป
เสียบเสียบน้ำมันหน่อยเด้อเอาขับเป็นมือฮะ
โอ้
ถ้าอันบ้านนี้คืองามแท้วะ เป็นตาหกล้อแล่นดีอยู่ ครับลั่นเยอะครับ
แอดบ่ทันว่ะ
ขึ้นดีๆเออ
ในบ้านในบ้าน
แปดแล้วขึ้น บ่แปดวันลายใบเลย
ว้ายว้ายว้าย บ่เจอตำรวจแล่นนำหลังเลย
สิบ่แปดไปใส่
บ่เจอตำรวจแล่นนำหลังเลย อ๋อบ้านนี้จำเอ้ยทางนี้เส้นนี้จำได้แล้วเคยมาอยู่ ถ้าบอกว่ามาเส้นนี้นะสิรู้อยู่แต่ว่าพุ่นอ้อมพุ่น
อ้าวบอก
เกือบเข้าสกลเนาะ
บ้านบ้านปากดงเนาะ
เกือบเข้าอั่น สกลเนาะโอ้
ว่าสิไหลพี่รถนักมันขึ้นโนนลง
<coughs>
หาก็ได้จับเดือนที่สองหรือเพื่อนในรอบอาทิตย์เดียวนี่ฮะ มองได้คือทางเลี้ยวก่อน
นี่ละปะนาย
เลี้ยวขวาไปมองทงซ้าแล้ววะ
เออ
บ่เห็นฮะ
แปรดเลยโน่นหลายอยู่นะฮะแปรดเลย กูยังแปรด
บ่ถือผู้บ่ถืออั่นชาวบ้านด่าบ่คือ
<laughs>
โอ้ยบบดา
แปดเถอะ
โอ้ยอิตาลีสแป๊ดแต่ก็ถึงที่แล้วเพิ่นครับเมื่อวานเช่าระเบียวนะว่ะ
ว่า <laughs>
บอกอยู่ว่าจะว่าน้ำมันไม่ค่อยนะจะเบิ่งนะฮะวะ
เฮ้ยนี่แหละรถมันแรงมันเนาะ
คันผู้สาวมานั่งนำแฮ่งสิคักกว่านี้อีกนี่เบิ่งทรง
บอกคำคำเหยียบแบบน้ำมันหลายคือมันเนี่ยใครอยู่เมื่อวานนี่น้ำมันบ่มี
เออ
ว่า
น้ำมันน้อย
ว่าแล้วว่ามันดังก็ย่าแล้วเขาบ่ได้ยินน้ำมันเนาะ
ถ้าท่อดังแบบนี้คันแปดเข้าอำเภอบ้านดุงนี่เรียบร้อยเลยเดี๋ยวนี้รถตำรวจแล่นอั่นอ้อมอำเภอสามสี่คันทั้งรถตู้รถกระบะ รถหยังแหน่แล้วหลายอย่าง
แต่กูขึ้นเนี่ยกูลงโน่นแล้วก็ปราดขึ้นไปเลยไปเลย แล้วก็ไปไปโน่นทางเลี้ยวอีกแบบนี้ปราดอีก
ห่วย <laughs> สับเกียร์แบบดังกึ
มันเป็นมันเป็นเซฟเกียร์ safety เกียร์มัน จะเสื่อมละเกียร์สี่มันจะหมดแล้วเฟืองเกียร์
อ๋อ มันมีปัญหา
มึงเห็นบ่แดงกูจอดสองลบวันนี้เขายังแซงกูได้อยู่บอก
อ่ะ
กูจอดทั้งสองลบเลยวันนี้เขายังแซงกูได้อยู่
ว่าถ้าไม่ค่อยเนี่ยบอกค่อยนอกรอบก็แล้วป่าน
อืมสิไปเรียนกันเราเดียว
ว้าย
โอ้วัดนี้คืองามแท้วะ งามแท้วะ
แพ้แล้วบ่นี่แพ้แล้วบ่นี่
วัดนี้
เอาไป
เครื่องคน
โอ้ยานอย่างนี้ดิ
บ่มีคนดอก
ซ้ำนี่กูเรียนหกสิบอยู่ดิ เพื่อกระจกลงกว้างหน่อย หลังจกลงกว้างหน่อยอย่าเด็ดในละ
นี่ จัดไปครับงาน
มันยังเห็นหน้ามาไผ
ครับ ลั่นนะครับ ลั่นแน่นอนครับงานนี้
ว่าก็ยังฮู้จักอยู่มีไผของซับพอยบนรถคันนี้
เออ นะว่าเอาอยู่นี่เลยเนี่ย
ว้ายแต่ข้าไว้อยู่เรียนอยู่โพนสูงเด้อ
สองมื้อคืนหลังนี่ตั้งแต่มื้อเอ้ยตั้งแต่มื้อที่มาหามื้อนั้นเท่าเดี๋ยวนี้นอนบ่หลับเลย ส่องเฟซไอ้ทีมงานอย่างเดียว
บ่แม่นบ่นึกว่าช่องอะไรลีเถิดฮู้จักห้องตัวเด้อ
เออ เอ้ย <laughs> เรื่องนี้เก็บไว้ครับเรื่องนี้เก็บไว้
ก็ว่ามันผู้บ่าวนี่ก็ขับรถอยู่ดีๆสะดอก
เออ
ทางไหนคือมีทางเข้าฮะ
เดี๋ยวตัวไหนทางโค้งเลย
ถ้าโค้งไหนโค้งขนาดน่ะหรือโค้งนี้
เนี่ยเอาเลย
อ๋อ อ๋อนี่เด้
เขาหูจักเลยว่าบ่แม่นกู
เป็นหยัง
อ้าวเบิ่งนี่แม่ มาเป็นเขาหูจักเลยว่าบ่แม่นกูครับ
โอเคครับถึงที่เทแล้วครับสำหรับที่นี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ
โอ้โห
สวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามกด
เขาหูจักเลยนี่บ่แม่นว่ากูครับ
ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เอามึงแน่จริง